สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางช่องสวนครัวก็มีเมนูกับข้าวง่ายๆมานำเสนอค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายไม่ยุ่งยากมือใหม่หัดเข้าครัวก็ทำได้ง่ายๆอย่างแน่นอนเลยนะคะ โดยเมนูที่เราจะนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ก็คือผัดหน่อไม้หมูสับค่ะ และวัตถุดิบที่เพื่อนๆจะต้องมีในวันนี้นะคะ ก็จะมี หน่อไม้ 250 กรัมค่ะ อันนี้เรานำไปลวกแล้วก็ล้างน้ำจนสะอาดแล้วนะคะ ใบโหระพา 10-20 กรัมค่ะ พริกกับกระเทียมอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ หมูสับ 250 กรัมค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นได้นะ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ ซอสหอย 3 ช้อนโต๊ะ และสุดท้ายน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเราก็จะไปลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากหั่นพริกแล้วก็กระเทียมนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราจะนำไปตำหรือนำมาสับก็ได้ แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่เด็กๆในบ้านหรือว่าผู้ใหญ่ในบ้านบางคนไม่รับประทานพริกแล้วก็กระเทียมนะคะ เป็นวิธีตัดปัญหาที่ยุ่งยากของสมาชิกในบ้านออกได้เป็นอย่างดีเลยละค่ะ ถ้าใครไม่ทานก็แค่เขี่ยออกเท่านั้นค่ะ เมื่อเราเตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาตั้งกระทะค่ะ ใช้ไฟปานกลาง พอน้ำมันร้อนแล้วเนี่ยเราก็จะใส่พริกแล้วก็กระเทียมลงไปผัดค่ะ ผัดจนกว่าส่วนผสมทั้งสองอย่างนี้จะส่งกลิ่นหอมฉุนเลยนะคะ ผัดจนพริกแล้วก็กระเทียมหอมดีนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อสัตว์ลงไปค่ะ เนื้อสัตว์ที่เราเลือกใช้วันนี้เป็นเนื้อหมูนะคะ อย่างที่บอกว่าเพื่อนๆสามารถเลือกใช้เนื้อสัตว์ชนิดอื่นได้นะคะ จะเป็นเนื้อไก่ก็ได้หรือว่าอาหารทะเลก็ได้นะคะ ตามแต่สะดวกค่ะ ผัดจนเนื้อหมูเริ่มสุกดีนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ตัวหน่อไม้ลงไปผัดค่ะ ผัดให้เข้ากันแล้วก็หน่อไม้เนี่ยเริ่มส่งกลิ่นหอมนะคะ เมื่อผัดจนหน่อไม้เริ่มหอมดีนะคะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสชาติค่ะ ใส่น้ำตาลทราย ซอสหอย แล้วก็น้ำปลาลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดให้เครื่องปรุงรสต่างๆเนี่ยละลายเข้ากันดีนะคะ เมื่อเราผัดจนเครื่องปรุงรสต่างๆเนี่ยละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปเป็นอย่างสุดท้ายค่ะ ผัดให้ใบโหระพาสุกจากนั้นก็ปิดไฟแล้วก็เตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้เมนูผัดหน่อไม้หมูสับไว้เป็นกับข้าวไว้รับประทานแล้วค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายไม่ยุ่งยาก วัตถุดิบน้อยแล้วก็มือใหม่เนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องของเราลงคลิปค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ